คูชั่นแบรนด์ดาราพลอยคิดว่าเหมาะสำหรับผิวลูกคุณหนู
ที่
มาดูกันค่ะว่าคุณหนูพลอยจะใช้ได้ไหมคำเตือนจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของแบรนด์นี้ห้ามลงผลิตภัณฑ์รักษาสิว
ไหม ห้าม
ให้ลงบำรุงอย่างเดียวไม่นั้นหน้าเป็นคราบในเมื่อแบรนด์
ใน
Fleen ของคุณออมสุชากล้าส่งผลิตภัณฑ์ให้คนหน้าอุกกาบาตอย่างพลอยมาใช้ขอบคุณมากค่ะพลอยก็กล้าใช้แล้วขออนุญาตรีวิวตามความเป็นจริง
กล้า ครับ
อันดับแรกคือแพ็กเกจสวยหรูไม่เหมาะกับชุดไปยิมของพลอยเลยที่พลอยทาอยู่คือ
ที่
tone up serum เป็นทั้งบำรุง
ที่
tone up แล้วก็ primer อันนี้คือดีพลอยใช้ได้หน้าไม่มันต่อมาคือ
ต่อ
cushion น้ำแร่เนื้อบางต้องเข้าใจน้องเขาหน่อยน้องเขาไม่ง่าย
ที่
ตอนพลอยลองใช้ครั้งแรกก็งงๆ ตอนนี้พลอยเข้าใจน้องเขาแล้วเราปรับความเข้าใจกันใครใช้ยังไงไม่รู้แต่สำหรับพลอยพลอยต้องใช้ความรุนแรงกับน้องเขานิดพลอยต้องถูๆวนๆแรงๆจนกว่าน้ำใน
ใคร คือหนึ่ง
cushion เขาจะออกมา หลังจากนั้นพลอยต้องวนๆอีกที น้องเนื้อ cushion เขาถึงจะยอมติดอยู่บนหนังหน้าพลอยเคยวนน้องเขาเบาๆแบบ
พลอย
feeling คุณหนูนั่งจิบน้ำชาตอนเช้า น้องเขาจะติดหน้าพลอยยากมาก มันจะติดแบบแห้งๆลอกๆพอพลอยลองใช้วิธีนี้ดู
แต่
ผิวพลอยก็จะดูผ่องๆ ถึงแม้ว่าเบอร์เข้มสุดของเขาจะเข้มได้แค่นี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโทษ
อันนี้
cushion หรือจะโทษหนังหน้าพอดี น้องเนื้อ cushion ก็คือบางเบาสมคำล่ำลือ ก็คือไม่ได้ปกปิดรอยดำรอยแดงอะไรที่อยากได้ความปกปิดแน่นๆต้องไปซื้อแบรนด์อื่นสำหรับพลอยพลอยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ผิวไม่มีปัญหาเลยมากกว่า
คน อื่น
คือถ้าผิวมีปัญหาเยอะๆแบบพลอยก็ใช้ได้ แต่ว่าต้องทำความเข้าใจกับน้องเขาเยอะหน่อย หลังจากลง cushion พลอยก็ลงแป้งฝุ่นเพื่อควบคุมความมัน ก็จะได้ finish look ที่หน้าผ่องๆ ผ่องขนาดที่ว่าเหงื่อออกขนาดนี้หน้าก็ยังผ่องอยู่